ជំរាបសួរបាទយើងមករៀនភាសាខ្មែរកម្ពុជាភាសាไทยបាទ สวัสดีครับ เรามาเรียนภาษาเขมรกัมพูชาภาษาไทยนะครับ บะซาบะไซสัตว์สลาบจับ บะซาบะไซสัตว์สลาบจับ ปักษาปักสีสัตว์ปีกนก ปักษาปักสีสัตว์ปีกนก นกเอี้ยงนกคลิ้งโคลง นกขุนทอง นกเอี้ยง นกคลิ้งโคลง นกขุนทอง สาริกา กรอลิง กรอลง สาริกาแก้ว สาริกา กรอลิง กรอลง สาริกาแก้ว คำว่านกนะครับ ภาษาเขมรพูดว่าบะซาบะไซ ถ้าสัตว์สลาแปลว่าสัตว์ปีกนะครับคำว่า สลาแปลว่าปีก สัตว์แปลว่าสัตว์ จาบแปลว่านกนะครับ ถ้าภาษาเขมรสุรินทร์เรียกว่าโกนจาบ ภาษากัมพูชาเรียกว่าจาบ สัตว์ปีก สัตว์สลาบ นกจาบนะครับ นกเอี้ยงก็คือ สาริกานะครับ นกเอี้ยง ถ้าเป็นเขมรสุรินทร์เขาจะเรียกว่า โกนรินะครับ โกนแปลว่าลูก ริแปลว่าบานนะครับ นกขิงโครง นกขุนทอง ถ้าเป็นนกขุนทองก็คือสาริกาแก้วนะครับ นกเอี้ยงก้นลาย สาริกากูด ปัว ฉนอดหรือปัวกรอลา นกเอี้ยงควาย สาริกากรอใบ นกเอี้ยงด่าง ด่างบอกไปทาปัวซอขมเมา สีขาวดำ นกเอี้ยงดำปักใต้ สาริกาขมเมา เพีย ขังตะบงประเทศไทย นกเอี้ยงพราม สาริกาเปรียม นก เอี้ยงถ้ำ สาริกา ละอางพนม นกเอี้ยงสาริกา นกเอี้ยงหัวสีทอง สาริกากบาลปัวเมีย นกเอี้ยงงอน สาริกา กบาเมียนเซหรือเมียนกบาเมียนศิระ ภาษาไทยกีฮาวงอน สาริกาแก้วนกขุนทอง สาริกาแก้วนกขุนทอง สาริกาหรือสาริกากระใบ สาริกาเมียนเซหรือเมียนศิระ นกเอี้ยงชวา สาริกาประเทศจูเวีย กะลอลิงกะลงหรือ กันจเรีย วันกอข